นะเจ้าก็คือตอนนี้จะเข้าเขตของเมืองวังเวียงกันแล้วนะเจ้า มื้อนี้นะเจ้าก็คืออย่างที่บอกไปนะเจ้า เป็นมื้อออกพรรษา แล้วก็เป็นมื้อช่วงเฮือเฉพาะของเมืองวังเวียงเลยนะเจ้า ก็คือชาวเมืองวังเวียงเขาก็คือจะมีงานแข่งเรือ หรือว่าคนลาวฮ้องกันว่าบุญช่วงเฮือนั่นเองนะเจ้า อันนี้ก็คือจะเป็นบุญประเพณีนะเจ้า หรือว่าที่ฮีต 12 คอง 14 ที่เพิ่นเฮ็ดกันแต่ละเดือนนะเจ้า ก็คือออกพรรษาแล้วต้องมีงานแข่งเรือ แล้วก็มีบุญผะเหวด บุญบั้งไฟอีหยังต่างๆเนาะเจ้าเนาะ ฮีต 12 คอง 14 ของชาวพุทธเฮานั่นเอง มื้อนี้อยู่ตัวเมืองของวังเวียงก็คือจะมีงานแข่งเรือกันนะเจ้า แต่ว่าเฮานี่มาฮอดที่วังเวียงกันแล้ว แต่ว่ายังบ่ได้พาคณะนะเจ้าเข้าไปที่พักกันเทื่อนะเจ้า เดี๋ยวจะพาคณะไปถ่ายรูปถ่ายฮอยเป็นที่ระลึกกันก่อนนะเจ้า ไปชมบ่อนที่ว่ากุ้ยหลินเมืองลาวนั่นเองนะเจ้าเนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเมืองวังเวียงนะเจ้า เมืองวังเวียงนี่ก็คือจะเป็นเมืองน้อยๆนะเจ้า มีประชากรประมาณแสนกว่าคนนั่นเองนะเจ้า ก็คืออยู่ในตัวเมืองของเมืองวังเวียงนี่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นหุบเขานะเจ้า และส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นสายน้ำที่ไหลผ่านกันนะเจ้า แล้วก็เมืองวังเวียงนี่ก็คือจะเป็นเมืองผ่านระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์ไปสู่หลวงพระบางนะเจ้า แต่ว่ามื้อนี้จะบ่แม่นเมืองผ่านเลยนะเจ้า จะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่คณะของเราจะได้พักกันอยู่ที่เมืองวังเวียงกันหนึ่งคืนด้วยกันนะเจ้า ก็คืออยู่ที่เมืองวังเวียงแห่งนี้นะเจ้า และจุดที่เราพักนะเจ้า ก็คือจะเป็นอยู่ที่ใจกลางเมืองหรือว่าตัวเมืองนะเจ้า ของเมืองวังเวียง ก็สามารถรับประทานอาหารค่ำกัน แล้วก็ออกมาเดินเที่ยวกันได้เลยนะเจ้า หรือว่าจะซื้อนะเจ้า ซื้อกระทงที่คนลาวเฮ็ดนะเจ้า ด้วยใบตองกล้วยนะเจ้า ก็คือจะเอาไปลอยที่น้ำซองนะเจ้า เพราะว่าอยู่เมืองวังเวียงนี่มันจะบ่เป็นเมืองใหญ่นะเจ้า ก็คือจะสามารถเดินออกจากโรงแรมมาก็ลงท่าน้ำกันได้เลยนะเจ้า เดี๋ยวว่าน้ำซองจะอยู่ไส เดี๋ยวน้อยจะพาไปเบิ่งนะเจ้า ในเมื่อก่อนนี้นะเจ้า เมืองวังเวียงแห่งนี้ก็คือจะเป็นเมืองไผ่หนามนะเจ้า โดยมีการปกครองเมืองนี้โดยพญาเภานะเจ้า ตรงนี้ปกครองโดยพญาเภานะเจ้า แล้วก็กำแพงอ้อมฮอบนะเจ้า ก็คือจะเป็นกอไผ่หนามกันทั้งนั้นเลยนะเจ้า ต่อมาในศตวรรษที่ 13 เป็นการท้อนโฮมของอาณาจักรลาวล้านช้างโดยเจ้าฟ้างุ่มนะเจ้า ก็คือจะมีการเข้าบุกโจมตีหรือว่าท้อนโฮมอาณาจักรลาวล้านช้างในปี 1351 นั่นเองนะเจ้าเนาะ ก็คือจะมีการมาตีเอาเมืองไผ่หนามแห่งนี้นะเจ้า ก็คือโดยใช้กลอุบายนะเจ้า เพราะว่าเพิ่นเข้ามาเฮ็ดเสิกสงครามหลายรอบก็บ่ชนะนะเจ้า เพิ่นก็เลยใช้กลอุบายให้ทหารนะเจ้า เอาห่าธนูหรือว่าลูกศรนี่นะเจ้า ไปโอบด้วยน้ำเงินน้ำทองกันนะเจ้า จากนั้นก็คือจะสุมใส่กอไผ่หนามนะเจ้า สุมใส่กอไผ่หนาม เมื่อชาวเมืองเห็นว่ากอไผ่นั้นมีแต่เงินแต่ทอง ก็เลยพากันมาถากมาถางเอานะเจ้า มาถากมาถาง จากนั้นได้ท่าของเจ้าฟ้างุ่มกันแล้ว เพิ่นก็เลยเข้าบุกโจมตี จนจับเอาพญาที่ปกครองเมืองไผ่หนามแห่งนี้ได้ โดยมีชื่อว่าพญาเภานะเจ้า และเพิ่นก็คือจะเอาไปเฮ็ดลานทับประหารอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะเจ้า ในปี 1966 เพิ่นก็คือจะไปเฮ็ดรัฐประหารกันอยู่ที่นั่น พอดีว่าในสมัยก่อนนะเจ้า การเดินทางก็คือจะเดินแห่เป็นขบวนนะเจ้า เดินด้วยเท้านะเจ้า